ฮัลโหล ตอนนี้อยู่ Exeter นะคะ เดี๋ยวเราจะไปหาน้องสแตมนะจ๊ะ ก็เดี๋ยววันนี้จะไปหาน้องที่หอ เอาจริงๆไม่รู้เลยว่าน้องสแตมมาอยู่หอแนวไหน เดี๋ยวยังไง จะพาไปรีวิวนะคะ น้องบอกว่าหนูเก็บห้องรอแล้วค่ะ วิวนี้เลิศนะคะทุกคน เฮ้ยห้องสวยจริงว่ะเธอ
ช่วงแรกที่ไปนับเหรียญยังนับไม่เป็นเลยพี่ออม อันนี้ร้านดัง Mango โดยรวมชีวิตดี มีเหนื่อยบ้าง แต่โดยรวมโอเค เลิศ
ถึงแล้วนะคะ อยู่ติดกับโรงแรม Holiday Inn เลยอะเลิศมาก เดินไม่ไกลนะคะ ก็โอเคมาก ๆ เลย
สวัสดีค่ะ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสแตมนะคะ ตอนนี้เรียน Digital Marketing อยู่ที่ University of Exeter ค่ะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้จะพามาดูหอกัน อันนี้หอที่แตมอยู่ จริงๆ หอของ Exeter ในแบบที่คนไทยเขาชอบอยู่กันอ่ะ มันจะเป็นโซนในเมืองแบบอะไรนะหอแบบ Depot The Barn อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าคือแถวนั้นเคยไปอ่านรีวิวมาว่าแบบเสียงมันจะดังนิดนึง เพราะมันจะอยู่แบบในเมืองเลย คือเราอ่ะเป็นคนแบบหลับยาก
อ่าอืมอืมอืม
<laughs> ก็เลยแบบอยากได้อะไรที่มันเงียบๆนิดนึง ก็เลยแบบมาเจอหอนี้ เราก็แต้มอยู่เป็นห้องแบบสตูดิโอก็คือมีห้องน้ำมีครัวอยู่ในห้องเลย ซึ่งแบบโอเคมากเดี๋ยวจะพาไปดูเพราะว่าห้องสวยมาก
อ่ะ ไปค่ะ หอนี้มีลิฟต์หรือเปล่าคะ
มีค่ะ ตรงนี้ก็แบบล็อบบี้ใดๆ
อ๋อ
ตอนกลางคืนก็จะมีแก๊งคนจีนมาแบบต้มหม่าล่ากันอะไรอย่างเงี้ย
นี่
ก็มีทุกอย่างอย่างข้างหน้าก็มีเป็นแบบ study room
อื
ด้วย เขาก็จะมี study room ให้สองห้อง
ม ยืนยันว่ามีลิฟต์ค่ะ
ยืนยันว่ามีลิฟต์แล้วก็มีอีกตัวฝั่งนู้นคือไม่ต้องแย่งกัน
โอเคเออ
ปกติรอลิฟต์ไม่นาน
เลิศ
สุดทาง
เฮ้ยดูเหมือนวิวจะดีไงไม่รู้ อ๋อ นี่ที่ซิดบอกพี่ว่าแม่น้ำ
ใช่ใช่อันนี้คือแม่น้ำอันนี้คือ River Exe ของเมืองนี้ค่ะ
อ๋อ วิวนี้เลิศนะคะทุกคน
วิวเลิศค่ะคุณพี่
พี่ว่ามันก็สงบดีนะตรงเนี้ย
ใช่ใช่
เฮ้ยเฮ้ย
เชิญค่ะ
ห้องสวยจริงว่ะเธอ
ห้องเลิศ
เออว่ะ
ก็มีตู้เสื้อผ้าไม่เล็กไม่ใหญ่
ตู้เสื้อผ้า
แต่ว่าแบบสำหรับผู้หญิงอย่างเราก็ใส่ไม่ค่อยพอ
ใส่ไม่พอ
แล้วก็โต๊ะ
เอ้ยดีอ่ะ
มีที่วางของเยอะ หันมาก็เป็นเตียง
โอ้ยเตียงใหญ่ขนาดไซส์ประมาณ
ใช่ที่นี่เขาแปลกๆเนาะเตียง
อันเนี้ยไซส์เนี้ยแปลก มันไม่ได้ queen แล้วมันก็ไม่ได้เล็กอ่ะ
เลือกห้องนี้เพราะหน้าต่างเลย <laughs> แบบชอบหน้าต่างใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ย หันไปก็เนี่ยโต๊ะกินข้าวค่ะ
อันนี้คือวิวนะคะ วิวแม่น้ำแล้วก็เป็นครัวที่จริงๆแล้วมันก็จัดสัดส่วนได้โอเค
ใช่ แต่ว่าโอเคแบบตอนเปิดเข้ามาก็รู้สึกว่าห้องมันไม่แคบเกินไปเพราะแบบบางทีหออื่นมันจะเป็นห้องแบบแนวเขาเรียกว่าอะไรแนวยาวป่ะแล้วมันจะแคบนิดนึง
อันนี้ห้องไม่แคบอันนี้ถือว่าใหญ่
อันนี้โอเคก็ปูเสื่อโยคะเนี่ยโยคงโยคะอะไรได้เลยค่ะเต็มที่
อ๋อเนี่ย อันนี้วิกเท่าไหร่คะ
น่าจะประมาณสองร้อยยี่สิบประมาณนี้มั้งคะจำไม่ค่อยได้
ถูกมาก
ถูกมากคือแต่คือเพราะว่า location มันก็ไม่ได้อยู่แบบกลาง city center ด้วยแต่ว่ามันก็เดินไปไม่ไกลเพราะปกติก็แบบ
สิบนาทีเมื่อเมื่อกี้เดินมาสิบนาทีจริง
ใช่ประมาณสิบนาทีใช่ใช่ไม่ได้ไกลมากคือเหมือนจริงๆห้องเนี้ยเป็นห้อง type standard ที่สุดเลยแต่ว่า มันมีแบ่งให้เลือกเป็นแบบ floor หนึ่งถึงสาม แล้วก็ floor สูง อันนี้เลือกเป็น floor สูงมา มันก็จะแพงกว่าห้อง type standard ที่เป็น floor ล่างนิดนิดนึงนิดเดียว แต่ก็ได้แบบกว้างกว่า
อื ม
แล้วก็ได้กระจกใหญ่ด้วย ตรงนี้ก็เป็นห้องน้ำก็จะอยู่ข้างๆเลย
อ่ะปกติทั่วไปนะคะทุกคนเป็นห้องน้ำแบบประเทศนี้
ปกติใช่
เคยถามตึกตึกบอกว่าเน้นใช้สอยเออ
แต่ห้องน้ำตรงนี้ก็ก็โอเคแหละก็อยู่คนเดียวมันก็ประมาณนั้นค่ะ
เออโอเคตอนเข้ามาในหอมีอะไรให้บ้าง
ก็เนี่ยค่ะโต๊ะเตียงเฟอร์นิเจอร์หลักๆ ตัวที่นอนแต่ว่าหมอนไม่มี
ที่นอนมีฟูกแต่ไม่มีผ้าปูใช่ปะ
ที่นอนมีฟูกไม่มีผ้าปู แต่ว่าเขามีเป็นเหมือน topper เล็กมาให้ แต่เราก็ต้องไปซื้อแบบผ้าปู ซื้อหมอน แต่ว่าพวกอุปกรณ์ครัวอะไรเงี้ยก็คือมีให้ครบ ก็มีพวกหลักๆกับเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรเงี้ยค่ะ ที่เหลือก็ซื้อเองหมดเลย พัดลมก็ซื้อตั้งแต่วันแรกเลยที่มาถึง
โอเค หอนี้นะคะจองกับพี่แมงโก้ได้ด้วยนะคะ
ใช่ เพราะว่าอันนี้ก็แบบตอนที่เลือกหอก็คือก็ทักไปถามพี่ซันนี่เหมือนกันว่าแบบอะไรยังไงอะไรเงี้ยเราเราไปหาเพิ่มมาด้วยเพราะว่าแบบหอที่เด็กไทยส่วนใหญ่เขาอยู่กันอย่างที่บอกว่าแบบมันอยู่กลางเมืองอาจจะเสียงดังนิดนึงอะไรเงี้ยอันนี้ก็ฝากให้พี่มันโก้แบบช่วยดูช่วยจองเหมือนกันค่ะ
ใช่ นี่นะคะ นอกจากวิวแม่น้ำตรงนี้แล้วนะคะ เราก็เห็นวิวโบสถ์ด้วยนะจ๊ะ เออ เลิศ
ก็แบบ
วิวคือสวยเลยอะดูดิจากตรงนี้ก็คือเห็นโบสถ์อยู่ตรงนู้น เลิศ
เอาตื่นมาฟินๆนะคะคุณพี่
จริงค่ะ เดี๋ยวเราจะไปไหนนะคะซิด
เดี๋ยวจะพาไปโซนที่เรียกว่า The Quay ค่ะ คือไม่ไกลจากหอด้วย
ไป The Quay นะคะ The Quay เป็นแบบแม่น้ำสวย
ใช่
เดี๋ยวเราไม่ได้จะไปถ่ายแต่ตอนเนี้ยรถมา ไม่ได้ไม่ได้
คือจริงๆมันก็เป็นโซนแบบริม คือที่นี่จะมีแม่น้ำ
อืม
X เนาะ อี เอ็กซ์ อี อ่ะ ก็จะเป็นโซนริมแม่น้ำแล้วก็มันก็จะมีพวกผับบาร์คาเฟ่ร้านอาหาร ถัดปิดก็จะมีที่จอดลงจอดเรือเลย คือมันมีหลายฝั่งมาก บางช่วงที่อากาศดีๆ คนเขาก็จะเอาเรือ ไม่รู้มันเรียกว่าเรืออะไรอะเออแบบมานั่งพายกันอะไรเงี้ยชิลมากค่ะ
อืม พี่ว่าใกล้ถึงแล้ว พี่จำได้พี่เคยมา
ใช่ใช่เนี่ยเลี้ยวขวาก็ถึงแล้ว
เออ
คือเวลาช่วงเครียดๆเนาะบางทีก็มานั่งทำแบบคาเฟ่แถวนี้ แล้วก็ออกมานั่งเหม่อเนี่ยเหม่อไปเลย
เออ ถึงแล้
ถึงแล้วค่ะ
ว
วันธรรมดาก็ไม่ค่อยมีคนอะเช้าๆเคยแบบไปนั่ง
เออ ชิวๆดี แบบ
drink ร้านนั้นชิลมาก
โน่นนะคะ
รถมาค่ะคุณพี่ข้างหลัง
อ่ะรถมานะคะ
หลบ
ตกใจหันมาเจอ
มันก็จะเงียบๆหน่อยค่ะเป็นตอนเช้าแต่ว่าวันเสาร์อาทิตย์บางทีแต่มาอากาศดีก็คนเยอะเหมือนกันบางคนก็นั่งดื่มนั่ง drink กันริมน้ำ
สวยดีอ่ะ
สวยมาก อันนี้ร้านดัง Mangoes
อุ้ยร้านชื่อแมงโก้ด้วยอ่ะ
อันนี้เป็น feel อาหาร on the waterfront จริงๆ
กิน พิซซ่าอะไรนั่นนะ
เราสามารถข้ามสะพานอันนั้นได้ค่ะคุณพี่
เออ แล้วก็ไป
เราก็ไปฝั่งนู้น มันก็จะมีเป็นคาเฟ่อีก ฝั่งนู้นก็จะแบบสงบนิดนึง ชอบไปนั่งอ่านหนังสือเหมือนกัน เลิศ สวัสดีค่ะ ชื่อสแตมนะคะ ตอนนี้เรียน MSc Digital Marketing อยู่ที่ University of Exeter ค่ะ
ถามนิดนึงว่าอยู่ที่นี่มาแบบจะปีนึงแล้วว่าซีดเป็นไงบ้าง
ใช่ก็จบสองเทอมแล้ว ก็โอเค เมืองเขาก็เล็กๆ น่ารักแต่ว่ามันมีทุกอย่างครบเนาะในเมืองแบบพวกร้านอาหารแบบดังๆ ร้านเสื้อผ้าที่เนมซาร่าอะไรเงี้ยมีครบก็รู้สึกว่าเป็นเมืองที่เหมาะแก่การมาอยู่เพื่อแบบมาเรียน
ทำไมเราถึงแบบอยากเลือกเรียนสาขานี้ที่นี่
คือแตมจบตรีอะแตมจบอักษรมา ก็เลยไม่มีความรู้เรื่อง Marketing เลย แต่ว่าพอจบปุ๊บก็ไปทำงานที่เอเจนซี่ Digital Marketing ค่ะ เป็นแบบคอนเทนต์อยู่ที่นั่น แล้วพอเราทำไปสักพักหนึ่งเรารู้สึกว่าเออ เราอยากได้ความรู้ด้าน Digital Marketing มาต่อยอด คือตั้งใจจะมาเรียนโทที่อังกฤษอยู่แล้ว แต่ว่ายังไม่ได้ตัดสินใจเรื่องคอร์สว่าจะเรียนอะไร ก็ลอง search ดูปุ๊บ ก็รู้สึกว่าคอร์สที่ Exeter อ่ะมันดู practical แล้วก็เอามาใช้กับการทำงานได้มากที่สุดจากทุกๆ มหาลัยที่เราดูมา ก็เลยตัดสินใจมาเรียนที่นี่ แล้วก็ตัว Business School เขาก็ดังด้วยของ Exeter แบบได้รับการรับรองอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
โดยรวมที่เรียนมาชอบวิชาอะไรคะ
ก็จะมีเป็นพวกอ่ะวิชาแบบ content creation and communication เนี่ยเขาก็จะสอนว่าแบบเออเรามีแนวทางในการทำคอนเทนต์ยังไงให้มัน engage ในยุค digital marketing หรือว่าวิชาที่ชอบมากก็จะเป็นตัว digital marketing analytics อันนี้แบบเรียนตัวแรกเทอมแรกเลยพวกการใช้ tools ต่างๆ ของพวกอ่ะ Google Analytics หรือว่า Facebook อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งคือเขาก็จะไม่ได้ลงละเอียดลึกมากก็แบบโหสอนจับทำให้เป็นทุกฟังก์ชันอะไรเงี้ยแต่ว่ามันดีสำหรับคนที่จะเริ่มก้าวเข้าสู่สายงานตรงนี้ หรือว่าโลกของ digital marketing อะไรเงี้ยเราจะเห็นภาพมากขึ้นว่ามันมีเครื่องมืออะไรบ้างทำอะไรได้บ้าง หรือว่าเป็นวิชาพวก Digital Marketing Planning อะไรเงี้ยก็คือจะสอนภาพรวมว่าจะทำการตลาดออนไลน์สักแคมเปญหนึ่งมันต้องคำนึงถึงอะไร สอนวิธีคิด budget ทำ เค พี ไอ อะไรประมาณนี้ค่ะรู้สึกว่าเอามาปรับใช้ได้จริง ถ้าเกิดว่าเราจบไปทำงานด้านนี้
เรียนหนักหรือเปล่า เรียนทีละกี่วันก่อน
แล้วแต่จะลงเลยแต่ว่าจากที่ผ่านมาก็จะเรียนอาทิตย์ละประมาณ สี่ วัน แต่ว่าคือเหมือนวิชาที่เนี่ยเขาจะเรียนแบบคลาสละชั่วโมง บางทีเวลามันก็จะแปลกๆนิดนึงบางคาบเรียนแบบเก้าโมงครึ่งถึงสิบโมงครึ่งเรียนอีกทีสี่โมงครึ่งถึงห้าโมงครึ่งอะไรเงี้ยก็มีเหมือนกันแต่ว่าหลักๆก็จะเรียนประมาณ สี่ วันต่ออาทิตย์ค่ะ ส่วนเรื่องความหนักของการเรียนจริง ๆ แบบ <laughs> คุยกับเพื่อนหลาย ๆ คณะเราก็รู้สึกว่าวิชาเออคณะเนี้ยมันไม่ได้โหดเท่าคณะอื่น อันนี้แล้วแต่คนนะนะแบบพื้นฐานมาเป็นยังไงแต่มา แต่รู้สึกว่ามันโอเคมัน manageable ค่ะ
อยากให้แชร์เรื่องทำงานพิเศษละกัน
ตอนนี้ทำพาร์ทไทม์อยู่ที่ Starbucks ค่ะ ตรง Exeter High Street อันนี้เอง คือมันเป็นเรื่องบังเอิญนิดนึง เพราะว่าวันที่ช่วงแรกที่มาถึงที่เนี่ยแตมก็เข้าไปรับ บี อาร์ พี ที่มหาลัยเนาะแล้วไปเข้าห้องน้ำแล้วบังเอิญมันจะมีกระดาษเป็น เอ สี่ แบบติดอยู่ที่หน้าห้องน้ำแบบเขาจะมี recruitment day เราก็แกล้งๆลองไปดูอะไรเงี้ยสรุปวันนั้นคือไม่ใช่แค่ chat with manager ก็คือเป็น interview แบบจริงจังเลย เราก็ได้ interview กับคนที่เขาเป็น store manager ของที่สาขา คุยอยู่นานมากประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีได้แบบสัมภาษณ์แบบจริงจังว่าแบบ เคยทำงานด้านนี้มาไหมแบบมีประสบการณ์ทำงานอะไรบ้าง มาเรียนอะไรที่นี่ทำไมถึงอยากทำงานที่นี่ คิดว่าบาริสต้าที่ดีต้องเป็นยังไง blah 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 ก็รอผลจำได้ว่ารอประมาณ น่าจะอาทิตย์นิดๆอะค่ะ เขาก็มีคนโทรกลับมาว่าแบบเออ you เราแบบรับ you เข้าทำนะด้วยนะแล้วก็ process ต่อไปอะไรประมาณนี้ คือตอนแรกก็ตั้งใจทำงานร้านไทยเหมือนกัน แต่ว่าคือแต่มาไม่ได้มาเรียน pre เพราะฉะนั้นแบบเพื่อนๆที่มาเรียน pre อะเขาเอาไปหมดแล้วตำแหน่งงานร้านไทย
เห็นไหมอันนี้คือสิ่งที่พี่ออมบอกเสมอว่าถ้าใครอยากทำงานพิเศษให้มาช่วง pre ค่ะ
ซึ่งรู้สึกว่ามันเป็นประสบการณ์ที่ดีมาก คือที่ทำงานก็มีคน British เยอะเหมือนกันอะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็จริง ๆ มีเพื่อนต่างชาติด้วยที่ทำพาร์ทไทม์เหมือนกัน มีอินเดีย มีจีน มีพี่สาวชาวเกาหลี มีอะไรอย่างเงี้ย คือมันหลากหลายมาก แต่รู้สึกว่าแบบเออ มันสอนให้เราได้ทำงานใน environment ที่มันเป็นแบบ international แบบจริง ๆ จังๆ อะไรเงี้ย แล้วทุกคนที่ร้านคือแบบน่ารัก supportive ช่วงแรกที่ไปนับเหรียญยังนับไม่เป็นเลยพี่ออม เพราะว่าเหรียญอังกฤษมีเยอะมาก
อื มเข้าใจ
มีแปด เหรียญแล้วแบบตั้งแต่เรามาถึงอะเราไม่ได้ใช้เงินสดเลยเว้ย
ได้
เพราะที่นี่เขาแบบ Apple Pay เอ อาร์ Apple Pay ใช่ปะไม่เคยแตะเงินสดเลย เราต้องมานับเหรียญทอนเงิน คือแบบช่วงแรกคือแบบ struggle มาก แต่ว่ารวมๆก็สนุกมีอะไรให้เรียนรู้เยอะค่ะ แล้วก็การที่เราต้องพยายาม balance มันกับการเรียนก็แบบทำให้เราโตขึ้นอะไรอย่างงี้ไม่ได้ขอเงินคุณแม่เลย
อืม
ตั้งแต่มาถึงที่นี่ใช่
อุ๊ย เลิศเก่งมากอ่ะพูดถึงพี่แมงโก้นิดนึง
ที่บอกแบบทำงานมาก่อน มันก็เลยแบบเหมือนไม่ค่อยมีเวลาเตรียมพวกเอกสารอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่ได้มีเวลามานั่งดูเรื่องแบบวีซงวีซ่าอะไรอย่างเงี้ย คือพี่แมงโก้แบบช่วยเยอะมากๆ พี่ซันนี่ก็คือแบบตอบไวที่หนึ่งคือจริงๆอะมีเรื่องฉุกเฉินตอนวันที่ไปทำ วีซ่าอังกฤษด้วยค่ะ นิ้วมันเป็นรอยอะไรไม่รู้เราต้องสแกนลายนิ้วมือไง นี่ก็แบบ panic ก็ทักพี่ๆเขาไป
อ๋อเออ
พี่เขาก็รีบมาตอบ คือพี่เขาแบบช่วยกันเต็มที่มากๆในทุกๆเรื่อง และรู้สึกว่ามันทำให้แบบ process ในการสมัครเรียนของเรามันมันง่ายขึ้น เรียนต่ออังกฤษคิดถึงแมงโก้ค่ะ
ขอบคุณนะคะ นี่ค่ะร้านชื่อแมง
ใช่ไหม
เฮ้ยซีดแสงสวยมาก
ใช่เป็นอุ้ยเกิดเหรอ
เมืองนี้คาเฟ่เยอะเนาะซีด
เยอะ ริมเนี้ยเยอะฝั่งนู้นก็มีอีกในเมืองก็มี มันมีคาเฟ่ใหม่เพิ่งเปิดที่แบบเจ้าของเป็นคนไทยหุ้นกับคนญี่ปุ่น ก็จะขายพวกแบบมัทฉะโฮจิฉะอะไรแบบเนี้ยความแบบ Asian อะไปกินมาอร่อยมาก ใครมาเมืองนี้ก็ไปกินกันได้ชื่อร้านพิงจิงเจอร์ขายของให้เขาอีก
ค่ะ เออขายของเขาอีกไม่ไม่ได้สปอนเซอร์อะไรใดๆเดี๋ยวเราจะกิน
ไม่ได้สปอนเซอร์
Scone ด้วยเนาะซีด
เป็น Devon Cream Tea ค่ะ ถ้าเรียกครบๆ ก็คือมันจะเป็น Scone เสิร์ฟมาพร้อมกับ clotted cream แล้วก็แจม ซึ่งเข้าใจว่าที่เขาใช้ชื่อว่า Devon Cream Tea อะเข้าใจว่ามันเป็นของแบบที่มัน originate จากย่านนี้ คือแถบทางใต้ตรงนี้เขาจะเรียกว่า Devon เนาะมันก็เลยเป็น
อืม
Devon Cream Tea ค่ะ ร้านนี้ดังนะ
อ่ะเราต้องสั่งแล้วแหละพี่หิวละ ดูดีมากเล
เย้
ย
thank you
มันต้องกินยังไงอะไรก่อน
ยากอ่ะ ไม่รู้มันถูกไหมนะ ปกติแตมจะผ่าครึ่ง แล้วก็ปาด ครีม แล้วก็ปาดแจม อุ้ยที่นี่เขามีดีเบตกันด้วยนะว่าแบบ
ใช
you should ปาดครีมเอาปาดแจมก่อน
่
แต่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาว่าไหนถูก
เอออ่ะจบเรากินดีกว่า